สวัสดีครับพบกับช่อง Aof sukhothai อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดู เด็กเด็กเล่นว่าวกันนะครับ
เอาเก็บตัว
เอาใครจะวิ่งก่อน
ไอ้ก้านมันวิ่งก่อน ปล่อยได้ถึงแล้ว
เราจะวิ่งไปทางไหน
ทางตรงเลย
ทางตรงวิ่งไปตรงนู้นนะ
หนึ่งสองสาม
ไป ไปแล้วครับ ไททันเป็นคนวิ่งคนแรก
ไปเลย
ว่าวตกแล้วเร็ว
โอ้ตกแล้วดึงดึงเชือกดึงเชือก เฮ้ยมันมีคนอีกแล้ว
ๆตกแล้วไปน้องด้าไป
เย้
ไททันเดี๋ยวให้น้องด้าวิ่งกลับมา ส่งให้น้องด้าเลย เอาส่งให้น้องด้าเลยแล้วให้น้องด้าวิ่งกลับมา เอาไป <laughs> เอาไปต่ออีกถอดรองเท้าไว้ก่อนก็ได้
ได้ เอาไปวิ่งวิ่ง
ไป
โอ้
ไป
โห
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ยิงก็หลุยยังไม่
ไททันชูสูงสูง เอาน้องด้าวิ่งไป
เฮ้ยไปเร็วด้าเป็นลมเร็ว ด้า
<laughs> ตกแล้ว
ด้ามันวิ่งเป็นแบบว่าเนี่ย
<laughs>
จะใช้วิ่งได้ด้วย ไม่ต้องใช้ถ้าสารจะลงนั่นคือทำให้ร่วงอ๋อ
นี่ก็บาดนี่บรรยากาศเย็นๆนะครับ
ถ้าเมื่อไหร่ก็กระแทกกระแทกเอา วิ่ง
ที่คอกงัว
ด้าขึ้นจริง เอาด้ากระแทก กระแทก
ไกลๆโน้ก็จะเป็นข้าวรวงนะครับสูงๆ
พี่อาร์
วิ่งกลับมาเปล่า น้องด้าถอดรองเท้าเลย
เหลืออีกเก้า ได้แบบเก้าฝา ได้ไม่สิบฝาคุณ
เอาเอาไป
ได้ไหม เหลืออีกอีกเก้า
ตกแล้ว <laughs> เอาไหม
ได้คือแบบนี้ไง แล้วก็ปล่อยใช่ไหมได้ ได้พอเมื่อไหร่ได้บอกว่าให้ตันวิ่งเลยโอเค วิ่ง เฮ้ยลงแล้วจะลงแล้วจะลงแล้ว เฮ้ย ไป
ตกแล้วไปอีก
มาแล้ว
ตกแล
ตก้แล้ว
ว คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ